ไล่ด้เอาใส่ไล่แล้บ่ใส่ได้เลยเอาโอ้ยลุงเอาเอาโอ้ยพี่ดองเอ้บอเติมแปดสิบแปดองศาคือเมนพีนท่องเคราะห์คอมใช่ไหมทุกเมื่อกี้นี่ทุกเอ้ยบ่อยากเชืออ่อว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุพี่น้องขาลุงพลิกเมื่อกี้นี่ สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางลาวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางไทยพ่อแม่พี่น้องทางต่างประเทศนาะเพียงเนาะมาพบพ่อกันอีกแล้วพี่น้องกับลุงเฮิร์มชแนลคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยยูหมู่บ้านสายบุเน้องเพียงเนาะมาอนีกับพอดีลุงอ่ามีคุณยายใจดีพี่น้องเอ้ยทางฝั่งไทยพี่น้องเพิ่งจะซื้อเขาซื้อนามาจํานวนหนึ่งมาฝากให้ทางครอบครัวของน้องโคกนาะเพียงเนาะ กะอามีเพื่นขายซื้อปลากระป๋องมาแน่บริสันว่าลุงก็ซื้อมานล้แน่อันแพ็คนึ้เขา้าเข้าสานอีกถุงหกโลกอสามถุงพี่น้องเอ๋อทางนี้ทางนั้นกะน้องเพื่อนกำลังเห็ดเวียนเห็ดงานอยู่คือเห็นถูเพือนถูซานอยู่ไปพี่น้องไปไปเบิ่งไปชมน้ำกันขออนุญาตปั๊บเป็นกล้องหลังพี่น้องเอ๋อท,ทีโทโอ้บเห็นตะโดนนับเป็นตะสร้างขึ้นไว้ทุ่จ้า,ากันลุงละทุจท่จ้าแล้วทุ่จ้าปั๊บปั๊บไปเข้าในเฮือน อาทีโทปุ่นทางไม่บ้านกำลังสีถูบ้านอันว่าจุ๊บไฟหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำดดเดบอเรียบร้อยแล้วกินแล้วโอ้ยทุกด้ยสบายดีอยดเอาสบายดีนี่ลงอ่ะพุ่นแป้<า>งพุ่ณโอ้ครูคือใสขึ้นไว้น้าตาค,คือคือคนขึ้นอันนี้อ๋อคือผู้งามขึ้นน้ำฝน ยิงก้อยหน่อยคืองามขึ้นชิม,มือนี่ไปเห็ดยังชิม,มือนี่นะไปเห็ดยังไปเห็ดยังมาโอ้โอบ่อเก่งขึ้นบ่กินข,ข้าวกินน้ำกันอยัางในโชคกินกระป๋ากระป๋า,าปได้มาเด็ทางไหนลูกล่ะได้มาหนึ่งแม่ไปซื้อมาฮะแม่ไปซื้อแม่ไปซื้อมามอเออน็บดีดีเลยไม่ลุงโดนน่าลูกเด้อมาน็บได้บ่มันแข็งแข็งเนีตัวนี้นะเออนั่นแหละ ไปซื้อปลาไอ้ยังมาตุกให้ลูกกินปลาดุกปลาดุก,ดกโอ้ลูกสาวหน่าชิคือปลาดุกเลยนี่น่ะ <laughs> เฮ้ยคือผู้งามขึ้นมาไปบ่เมื่อยยุบลุงมาไปบ่ไปบ่บ่ไปบ่โอ้ยไปเนธูชูมือบ่เฮือนคือสะอาดสะอ้านแต่เฮือนนี่ฮะ,อ,ะอืม พลอยปัดน้ำกวดน้ำนี่น,นี่นี่โอ้ยสะอาดสะอาดเออห้องน้ำห้องน้ำสะอาดสะอานจุกเชืออยู่บ่นะได้เข่าอยู่บ่ช่วม,มือนีิได้เข่าอยู่ห้อ,องเพื่อนครัวเพื่อนพี่น้องเอฟฟืนไฟเหนียาเข่ามาต่อมาเลยบ่ลูกต่อเลยเนาะออืต่อเป็นทีเรียบรอ้อยแล้ว เสื้อผ้าหน้าเพอะอะ่กะบอ่าตะก้าใส่บ่มีบอ่อนเหอนนี่เหรอโอ้น้องโชคพคนถูเหอนอยู่โชคเอ้ยออกมาพี่ก่อนมาว่ามาจากก่นนากันแน่เห็นว่าก็ได้อ๋อปลูกบวกบวบางอย่างเนาะชิ้มมือนีิเนาะพักหนาข่าหุ่นนี่งามบ่ชิ้มมือนีิเป็นได้ได้อะไม่น้ำเลยไม่น้ำเลย ไล่ด้เอาใส่ไล่ได้ป๊อปจะได้เลยเอาโอ้ลูกเอาเอาโพี่น้องเลยป้าดเติมแปดสิบแปดองศาคือแม่นปีนท่องขึ้นคอมใช่ไหมทุกเมื่อกี้นี่ทุกเอ้ยบ่อยากเชือ่อว่ามันสิเกิดอุบัติเหตุพี่น้องขาลุงพลิกเมื่อกี้นี่ป๊อ<า>เกือบเป็น,นเกือบเป็นขาหักพี่น้องเอ้ยมันมันสิข้าสิเจ็บสิปวด ป๋าตกใจบ่ทุกตกใจป๋าโตัวต้ตกใจธรรมดาเลยนี่อ่าลุงตกใจจีพี่น้าพี่น้องไังไ่ได้เห็นหน้าแต่เต็มขึ้นเล่นมากอดอ่ะบ่เป็นทังไหนเป็นทังไหนขี้นอดลุงบ่ขิ้นอดบ่เฮ้ยขี้นอดอยู่บ่เนี่ยฮะบ่ขิ้นอดอยู่บ่โอ้บ่ขิ้นอดอยู่บ่บ่ไหนแม่อืม ชิ่มหมื่นี่บ่มมินข้าวเลยชิ่มหมื่นี่พี่น้องเอ้เออหอมคือคนละชิ่มหมื่นี่ไข่แน่ชิ่มหมื่นี่นะบ่เฮ้บ่เออไปบ่ไปยุ่มลุงบ่ไปดิวบ่ไปอาาวดีดีว่าดีดีจะไปบ่นี่ฮะเอ้าเช้าบ่ไปก็บ่ไปนุงก็บ่อยากให้ไปกันในคิดดื้อนะอ่าเข่าวของเฮียนเป็นยังไงข่าของข้ามุ่งเฮียนหึ ได้เข่าอยู่โรงเรียนน่ะเข่าเข่าอยู่มันมีวันกับองค์กรผนโยตุ๋นท่าเหนือยเออ่นโยุดเอ้น้อยเฮียนเก่งอยู่บ่หรอกยังเฮียนบ่เป็นยังเฮียนบ่เป็นปานายเออไปเล่นซื่อๆอืมขึ้นห้องป้านายได้โชฉอยุบสองอยู่อ๋อถือว่าโอเคอยู่ดอกอยุบสองแล้ว ไปลูกหลาป่ะไปหิวเขาไปไ้หน่อยบ้าไมพี่ป่ะอ่ลุงกะอันว่าอ่าทางผู้ใหญ่ทางภังไทยพันยันว่าที่เจ้าเขาหน้ามีกินอยู่บ่ลูกจะมีอยู่พอด้กินอยู่เนาะเออเอ้าพี่น่องเลยอ่าพอดีมีผู้ใหญ่ทางภังไทยพันฝากกันมาจำนวนนนึงพี่น้องเพ่นให้ลุงมาซื้อ อ่าเข่าสามถุงแต่กระป๋ากระปองน้ำเดี๋ยวลูกหล่ะขึ้นไปเอาป่ะอ๋อหมกมี่เนี่ยกินหมกมี่หอมหอมทุกเอ้ไม่ได้กินน้ำลุงหรอกลุงแพงอยู่นี่น่นะหมกมี่นี่คือน้องอูทไทยน้องอูทไทยเอาให้กินยี่สิบเมือ่อวาเอาลูกหล่ะ เอยหิวไม่ได้หรืหิวไ่ได้ปะอ่าเอ้าหิวก็หิวปะหิว,หวโอ้คือคู้นเถอะเบิง้งลุงคือมีปลากระป๋องน้ำยู่เพิ่นให้ซื้อปลากระป๋องมานำ้ำพี่น้องเลยปลากระป๋องใบเตียงท้องเ้านี่แหละอืมปลากระป๋องมานำ้ำบุญมาบุญอ้าวสบายดีจะเหนื่อยอยู่ใส่กระพกใกล้โตสบายใจอุ่นใจ นีบ่บทเียงทองไว้บ่ผิดวางเพิ่นว่า,ก,วากินง่ายยังไงด้ยกินง่ายยังไงเอ้าไปาพี่น้องไปมาหาทางครอบครัวของน้องโชคพี่น้องเอ้ยมาอี้ก็มาได้ข่าวสารถุงละห้า,ากิโลสามถุงกับอันว่าปลากระป๋องเอาลูกหล,ล่ละเออปลากระป๋องวันเดียงทองอยังเหลือกินอยู่บ่ชัมม่วโมงยังไม่กินอยู่บ่เ <c ười> มืองมีเบิดแล้ว อ่อาอะฟ้าอันมาอันมาน้ำฝนนีง่ายน้ำปลากระปองว่าถิงท่องเน้ยน,น้ำฝนเนาะเ <c oughs> กี้ยงขึ้นหลายเนาะใช้มือหนีเนาะ <c oughs> โอ้ยใช้ใช้ลุงมึงด้เบิ่อกี้เบิ่งอ่ะเบิ่งเบิ่ออันว่ <c oughs> า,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 าแพเป็นฮะเนนะ่ยเออบเป็นพี่น้องใครอยู่เที่ยวอาเตน้ำได้ขึคือไปยินตันเลนเนี่ยเนาะเที่ยวใชแต่น้ำดูมันอาเตนาหมดที่ไรนี่หนึ่งเข่าหนึ่งน้ำเรียบร้อยกินเข่ากิาานน้ำแล้วบ่ โอ้หนึ่งพักปิ้งประดุกปิ้งหรือต้มบ่แกงแกงประดุกนกินแกงสุดโนเปนแกงุ้าแกงปลาดุกเนาะโอ้โดยโดยเฮ็ดเองบ่ไฟเนี่ยเขาเองบ่จ้างเพื่อนบ่เขาดึงเขามาจ้างเพนหาเส้นโอ้หา้นหเ้เงินาเส้าดิเออจปุ๊บหงโอ้ซื้อเครื่องไฟเขาซื้อเองเขาเนาะ คณน้คุณโอ้ยเอ้ยสบายดีสีชมพูองตรงคือเก่าเนาะโดยมักสีเขียวกับสีชมพูเฉยน่อยอ้าหลานหน่อยก็ไปใส่กันเล่นตามก้นมาที่นี่เมื่อบ่เมื่อมลูกบ่น้ำฝนเมื่อบ่เมื่อบ่เมื่อหาน้องเนี่นอยู่เฮือนบ่โดยโดยบื้อนีไปบ่ลูกโรงเรียนน่ะไปบื้อนไปเนาะตื่นแต่จะมุ่งลูกละอีลาจะให้ลูกละ 6:00นตื่นประมาณ6:00นเนาะโอ้ๆๆๆโอ้มันลนทับตีนเด้อเด้อเจ็บย้อนเด้อได้เอเอพี่น้องเอ้ยอากาศโอเป้าฮ้อนอตมาค่อยคลงแรงมืดลเนาะสุเนาะมื้อนี้ก็ได้เป็นได้เด้อเฮ้ยอยู่ดีกินดีอยู่บ่ขอบคุณขึ้นซานเด็กน้อยให้แซๆ่ยมื้อแงอื อืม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 ดยสบายอยู่เนาะอ่าเนาพื้นไฟกระเข้าแล้วเรียบร้อยหน้าฝนผ้าฝนลงเขากับบดต้องย่านอย่างเนาะฮะบ่ได้ผาดูผ่าเต้าหอบใายหอบขวแล้วมาทีนี้ก็ได้แต่ยินเลยจีเกาะออกอีกแล้วนี่ฮะสีเกาะบ่โออไม่ี่บ่อืมดูดูตอนนี้ด้มันพอบุพีฝนดังไฟอ๋อ ดูก็ออกไปหลังไฟเท่นนั้งเนาะเออนับมั่วแล้วนับมั่วแล้วนับฝนนับมัวแล้วนับมัวนวเจ้าถูอีกแล้วูปีพุทชาติเนาะปีนี้เนาะโอ้ยุ่งหลายประทุช่วงนี้มืงยุ่งมันมาจาปลาเนนะมาจากปลานแวเออเอาเรื่องยนยุง็หหโอ้ยยังคิดหอยกันอยู นี่พี่น้องเอ้ยนี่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 อ่ะกินทอดกันคักอ่าเพลลานนี่บริติดบ่หนางบริติดเนาะเพลลานยี่บริติสมองนี่โอเป็นยังนอกอยู่เฮือนอยู่อ่าใครสิออกข้างนอกกันลอกเพืนล็อกชาเนี่ยมันดีอ่าพี่น้องเอ้ยพี่ทั้งเอื่อยครับกินข้าวแลงเลยบ่เอื่อยได้กินแล้วเนาะข้าวแลงเนาะโอ้ เจาเจาะเจากินข้าวแรงเรียบร้อยวิสันวาอ่าโตได้ยังกินแรงล่ะมีแล้วมันจะมามาโอ้มาม่าเนาะโดยโดยโดยเออวันสามาทั้งนี้เลยหิวขึ้นกันได้ทั้งนี้ก็ได้โดยอ่าพี่น้องไอ้ตะเก او ขึ้นมาเป็นแบบนี้เมื่อนี้คือเป็นยังเมื่อนี้เหรออเลขออกบ่านสามวันนี้นะเออ ห่อนเด้พี่น้องเลยโดยคอยคำลงแรงแหละบดอะไรเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดยังชีวิตประจำวันชิมือเฮ็ดยังเฮ็ดยังอยู่เฮ็ดเวียเพิ่งเพิ่งไปตัดใหม่ครับตัดไหม่ยังเฮ้ยตัดใหม่ในกนทางกชิมืออ๋อไปเพิ่นจ้างไปบ่เพิ่นจ้างเพิ่นจ้างแบบไหนเพิ่งเพิ่งไปจ้างไปต่งเพิ่งใก่เพิ่งเพิ่งมาจ้างเขาตัดเอาให้เออไงบอกว่าบนกบไหวมันแปะกับไผากะเมี่ยงใส่ไผ่เลย มันกี่ยายาเป็นยังเป็นยังเป็นยังอีลาเป็นยังเป็เพิ่นยังอีกกิจจี้อีบอ่านะบอยังกิจจี้อีบอ่านนะบอกประตูยังกิจจี้อีบอ่านช่วงนี้นะเอ้าใช่ปะคือออกได้ช่วงนึ่งนะโอ้ยสาวเป็นสาวไปแห้งเลยไปเมื่อวานไปขี่รถไปไปบอขี่รถลุงบอืไปบอนี่ไปบอไปกมาไปกมามามากอดเลยกอดเลยกรดเลยกอดกันได้ไหม อพี่น้องเลยตะเก او เราเคยให้กอดได้มาช่วงนี้ยังให้กอดได้ช่วงนี้คือเอาใจใแท้ฮะ<า>ตะเกา่าลำให้ฟังตะเก่ و เราลำให้ฟังตะเก่าซูเปอร์เป็นคนขึ้นตัวนี่อบอกมีเพื่อนมีซ่านอยู่เลยรุ่มกอลรีเฮ็ดให้แล้วสบายใจแล้วบนันนี้เนาะคักแล้วบอกเฮย้ยบอกไปอยู่นู้นดีบอกไปเรียกน้องบอเมืม่อเรียกน้องเพื่อนบอเรียกน้องเพื่อนบอไปบอเฮไปบอ ไปหรือบ่ไปบ่ไปเปบ่ไปก็ไปไปอยู่หาแม่เจ้าบุไปไปไ่อยากเอาดอกเล็กน้อยเล็กน้อยขี้ดื้อนะเล็กน้อยสิไปให้ฟังนี่มาลุงว่าน่ะฮะเล็กน้อยไปให้ฟังเนาะบ่ไปกี่ยาเนาะไปหรือบ่ไปเออจ้างมันนี่ตรงประตูมันห um ัวตรงไหนน่ะโดยแต่ปูบ่ อืม okay. mm. โด bon. oh, okay. oh, okay, ah, ูดูอ๋อพี่น้องเออบ่บุญพินโทรมาอ่าบ่บุญอ่ะสละวันเดี๋ยวเด้อแป๊บน้องหลับโทรศัพท์ก่อนเพิ่นจ้างไปตัดที่ทุกเพิ่นจ้างไปตัดบ่อต้นไม้น่ะเดี๋ยววันนี้นะโอ้เพิ่นจ้างไปตัดอ๋อต้นอะไรสองสามแสนกีบนี่เนาะต้นอะไรว่าไงว่าสองสามแสนกือบสี่ห้าร้อยบาทหง่ามันถือเซฟไวให้สินะโออ่าแล้วมันถือไม้ลุงน่าลูกหล่ะเน้ มันเดยช้ถิงใช้พุงใช้ไฟนี่เนาะเพิงก็จ้างไปเป็นยังอีกอ่ะกินเข้าอินมันเป็นไปทุทีสแแดนบาดที่นี่อ่โอ้ยตาย,ตาย,ตายลุงก็บอกก้าวว่ารำห้ายเลยปลานนี้ก็ได้อ่ะเออเวลานอนก็ล๋อกขึ้นอกชันทเจือเราวะน่ยังเอ้หน<อ>่อยบ้นไปโรงเรียนอยู่บ่ลูกไป เทียนฮอดใช้แล้วเดี๋ยวนี้ฮอดใช้อนุบาลไหนแล้ววันสองวันอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองวันหนึ่งวันสองอ๋อโดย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 เอ้าพี่น้องเไยกะมาคอยคำลงแรงยังน้องเพิ่นนันว่ายุ้งคบยุ้งกัดเพื่อสิมาฮอดนี่ก็โอ้ยแรนหลายมองหลายบอลมาหนี่กะจตกมาฮอดน้องโชคนี่กะชุดท้ายมูเพื่อครับรถเข้าบ้านกับพุ่นแหละพี่น้องไงสองทุ่มสองทุ่มกลัวพุ่นแหละมาหนี่ก็ได้ อืตอนนี้กิหกโมงครึ่งเลนะทุกเนาะไวเท่าเวลาชิมมอนี่บอกอืมด้วยิชาอกตัดไม้ตัดตอ็อันว่าเปเสียหยาเเียหเพื่อนบริเนยดมื่อมันเป้งไม่เป้งมื่ไไม่เปงจะได้เห็ดป่วงออกนี่ค่ะไว้กินนี่เด้อบเคยได้กินนึกเือพี่น้องเลยน้ำไน้ำไอ้ทุกเนาะบ่เคยได้กินว่าีสั่งยังไม่บได้ได้ยอดเลยพี่น้องเลยว่าเอรีได้วาดปากเลยนี่ มือหยังวันมือเขาบอกมันมือเขาบอกมันได้มันมือเขาบอกมันได้เนี่ยจริงสิมันอดโอ้ยสั่งพ่อฝากขี้ฝากผีฝากไข่บ่ได้ตายเลยคันว่าแบบชุดว่าแบบคันสีเอาไปเยาไปยังนี่พิ่ตายอย่างเดียวได้พี่น้องเลยแบบนัดเออเดี๋ยวน้องให้หาให้หาให้เรียบร้อยมือใหม่มาโทษลุงเอออยู่ซ้ายไข่บัวแดงมักหลายหนงเด้อโอ้ยเป็นตาดูตุนซาตผูเขาบางมือหยากนั่รู้เป็นล่มแดงมือมือบ่หยากมาโทรมาหาเ่าว่าไข่บัวแดงมีแล้วเป่นไง อืมเป็ดแป้งมันได้เลยโดยทั้งนี้กับมีบบตุกแบบนี้กับมีโบมีได้แบบนี้เนาะโบกม,มีมีอยู่เนาะอืมมีอย,นะออยู่โดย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 ,โดย,โดยโอ้าวเดี๋ยวเด้อลุงเสียอ่ะขอขอบคุณขอบคุณผูญญ้ใหญ่เผู้นก่่อนนพี้องเอ้ยซื้ออย่างน้อบาทที่นี่โอเคบาทที่นี่กะอ้าวขอบคุณขอบคุณทางลุงทองสุกกับป้าประยุนอยู่ทางประเทศไทยเนี่ยซื้อเขาซื้อน้ำซื้ออันนี้มาให้น้องรานี่แหละกับครอบครัวเนาะพอได้อยากได้กิน มีข้าวกินอยู่บ่เดือดลายอยู่บ่พอได้กินอยู่เนาะนี่กะเก็บไว้พี่น้องอ้ไงบางทีอะไรเขากะยามันขาดมันแคลนมาเนาะเอาขอบคุณขอบุญบป้าอ่าปายุนครับลุงทองสุกนายเจ้าขอบขอบุณขอบคุณเสียงอะไรลูลุงทองสุกกับป้าปายุนปายุนกับลุงทองสุกโดยให,ห้ลุงเฮิร์มเป็นสะพานบุ่นไห้ให,ห,ห้ดีไม่แห้งสุขภาพแข็ง อ้า <ảo, S 2> <ạ. S 1> ลืมเลยว่าแล้วก็ดทุกคนนี่ยาใจใจดีใจบุทุกคนที่เหตุแหละแะ้วก็ทางนีุ้่เขคนบงคยังยังไ่ลืมอยู่เนะต่กามากไเจอกันยังิะิกาอะไรโดยโดยมันมีก็คือสุดดคือวันนี้แหละโดยเขากิน เป็นดิ่งมีแห้งเงือกทุกคนนั่แหละจ้าวอ้าน้องโชคแข็งลุงเริองคือกันเดินทางเป็นคนปลอดภัยเด้อเจ้าเอ้าน้องโชคจเจลิกจีนหน่อยดูดล่ะเป็ดย่างเสมอเนี่ยบอเป็นย่างขอบคุณขอบคุณพันนู่ขอบคุณขอบคุณเด้อขอบคุณขอบคุณเด้อยว้าวเด้ไหมว้าวอเะยังโมเก่งอยู่นะเอาบเป็นย่างพอหอมปากหอมคอเอาลุมกลับเลยได้มันเมือนมันนี่เดียลูกหลานเลยกลับก่อนเด้อเอาสบายดีพี่น้องไงเด้อ สวัสดียังสวัสดียังสวัสดีก่อนสบายดี <leaving there. S 2> <De> สบายดีก่อนสวัสดีจพี่น้องเอ้ยเสมอนี่บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบไปไปายฮะพี่น้องเอ้ยมาหาะน้องโชคกับครอบครัวของเพื่อนมันนี่ก็ได้อ่ากลับมาหม้อเข่าหรือว่าอันนี้เนาะพี่น้องผู้น้องผู้วงเห็นแวบๆมาเมื่อกี้นี่โอ้ยเห็ดหยางเนาะน้องสลาเฮาก็ได้ คำมือจีตาได้หาแต่มาบ่หรือวันนี้ไรอือม,มาถามน้องเพื่อนก่อนพี่น้อง่าโต้ยังไม่ได้เข้าในเฮือนหมอนางโดยสบายดีลงละ่ะโดยไปไหนได้ไปให้น้องรัศมีอันเพิ่นว่าฝาขอบใจลุงเพิ่มในเด้อเพิ่นว่ากขอบใจในเด้อโดยโอ้ยติดไม่ให้ลุงเนีแป๊บหนึ่งอ๋อน้องสาลาเพิ่น อ่าได้รับเลยเนาะพ้นดีใจปะพ้นดีใจปะดีใจบะยิ้มแป้นเลยออยิ้มแป้นเลยฝากคุมกินหอยกิดถึงน้องพันนี้เลยนางเด้ออ่าพูดและคันว่ามีโอกาสเนียว่าอ่าอันนี้เดี๋ยวลุงสีเข่าไปเยี่ยมไยายามน้องพันอยู่อ่าเบอร์โทรศัพย์พ่นน่ะคันว่าเป็นไปได้อีหลักขอมาให้ลุงในเด้อโดยว่าเบอร์ทีลุงติดต่อไปหามันบม่มีเพราะว่าทางยายพันฝากมาบางทีจะให้เยี่ยมไปเยี่ยมน้องอยู่โรงเรียนแนี่นะ ยายพผมก็ขีดหอกขีดเถิงคือกัน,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 นหัดใจกับมาหอดโดยแต่ว่ามืัอนี้บดน,นไปเฮ็ดเรีย้ยผมแบบไปเตาทานเลยพอไปเตาทานเนาะหนึ่งเข่าหนึ่งน้ามเลยบ้านาง,งอ้าเจ้าพี่น้องบม่กาล้ารบกวนนอกแล้วตอนนี้ก็บหกมงปลายสิทุบหนึ่งเลยสิเจ็ดมุงเลยเอ้าพี่น้องเไงจังใดกันอาพาวให้น้องเพิ่นพาไปหนึ่งเข่าหนึ่งน้าเนาะนั่งเนาะอ้าสบายดีพี่น้องแน่ลุกกระสีกลับโดยมาโรงแรมเอาเอาไม่ไม่นุงแน่ อขอบขอบคุณขอบใจเลยนางเด้อที่อ่ออเอาของไปให้น้องเพิ่นโดยโดยน้องสละน้องรัศมีเป็นรุ่นน้องของน้องคู่วงพี่น้องเลยอ่าสำหรับคลิปนี้ลุงกับเขามาเฮือนซร้างมุบานใส่บุญเนาะเพียงเนาะขอขอบขอคุณขอบคุณผู้ใหญ่ที่เพิ่นให้ลุงมาเป็นสะพานบุญให้อ่าซื้อเขา่าซื้อน้ามาให้ทางขอบคุณเฮือนซานน้องโศกนาะเพียงเน,นาะในก็ขอให้อ่าลุงท่องสุกับป่าประยุนขอให้อ่า ความเจ็บจะได้ความไข่ะม,มีเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการอ่าคิดยังทำยังอยู่ก็ขอให้นำ้ำลำเลยลุยไปธุรกิจการงานยังอยู่ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในนาทีการงานเนาะ,ะสิ่งสำคัญพี่น้องเอ้ก็ขอสุขภาพเนาะพี่น้องเนาะขอให้เป็นสุขภาพพานามัยแข็งแรงตลอดปีตลอดไปเน,ะนาะความเจ็บจะได้ความไข่ะมีแหละพี่น้องเอ้อ้าวสำหรับคลิปนี้ลุงก็ขอขอบคุณกับคุณเอฟซีเบิร์ตสุขุกคนระวางในประเทศและก็ต่างประเทศ ที่เข้ามากดติดต,ตามไปรับชมนะพีออ่น้นงะโดยที่บขามโฆษณาพี่น้องเอ้ยหากแพงคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคิปมีลุงกะไปแล้วพี่น้องบายบายสบายดีสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อสบายดีไปแล้วพี่น้อง